โอเคพี่โนบิตะนะครับจาก YouTube ISUZU by โนบิตะมาคลายร้อนนะครับที่ พัทยาน้อยเขื่อนสิรินธรนะครับอากาศร้อนแบบนี้ต้องมาเล่นน้ำบ้างแหละนะครับ แพที่จะไปก็คือแปะชวนชิมนะครับ เนี่ยรถที่ขายดีอยู่ซ้ายมือเห็นไหมครับเจ้าตัว แอล ดี เอ นี่บอกเลยขายดีมาก นะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่โนบิตะก็จะพาไปแปะชวนชิมนะครับ อากาศก็ร้อนนะพี่ก็ ไม่รู้จะอยู่บ้านทำไมนะครับงานรีวิวก็ปิดกองนะครับสิบสองเมษายนนี้แล้วนะครับ อ่าใกล้จะถึงแพแล้วนะครับพี่โนบิตะก็ อยากพาเพื่อนๆมาเล่นบ้างอ่ะ พี่โนบิตะก็ไม่ได้ใส่เสื้อโดราเอมอนมานะใส่เสื้อไซส์งานมาเฉยเลย <laughs> นะครับ เนี่ยน้ำก็ใสน่าเล่นอยู่นะ ใสเอาเรื่องอยู่นะครับ ตอนนี้จะเป็นจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า นะครับ ใครจะเข้าก็ต้องคัดกรองซะก่อนนะครับ โอ้ยแดดร้อนก็ต้อง อ่ะเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับเซ็นชื่อก่อน เซ็นชื่อใช่ไหม โอ้เนี่ยครับพอมาถึง ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวพี่โนบิตะจะพาไป ไปตอนนี้ก็เดินทางไปที่แพอาหารแล้วนะ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยน้องซูเนโอะนะครับน้องชายพี่โนบิตะเขาตอนนี้ก็เรียนมหนึ่งละ กำลังจะเข้าเรียนมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่ต้องกินข้าวก่อนนะครับถึงจะได้ลงไปนะ ถ้าไม่ได้กินข้าวก็ ลงไม่ได้นะครับ ต้องอิ่มก่อนนะครับพี่เอาแท็บเล็ตมาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้โจรมันชุกชุม นะครับ ของหายเป็นว่าเล่น แพอยู่ข้างหน้าครับแปะชวนชิม ใส่สมาร์ทวอทลงเล่นน้ำได้เลยเพราะว่ากันน้ำสูงสุดห้าสิบเมตรเลยนะเนี่ย ซัมซุงฟิตสองเนี่ย เฮ้ยซื้อในโอะยายล่ะ โอเค มาถูกแล้วครับมาถูกแล้ว ถ้าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์ให้พี่โนบิตะนะครับ เฮ้ยเธอไม่ใช่ตรงนี้ ตามโนบิตะมา นะครับเดี๋ยวพี่โนบิตะจะพาดูก่อนที่ตัวเองอยู่ไหนกันแน่ โอ้ย หายากชิบหายเลย นะ ตรงนู้นจะเป็นสวนน้ำลอยน้ำนะครับ พี่โนบิตะก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวตัดวิดีโอต่อก่อนนะครับ ตัดวิดีโอก่อนอ่ะรอแม่ก่อนนะครับ ตอนนี้ เนี่ยน้ำใสมากเลยอ่ะโอเคนะจ๊ะ อ่ะตอนนี้ถึงแล้ว พี่โนบิตะเดินทางมาถึงแล้ว ทีนี้เดี๋ยวหาที่นั่งกัน คนเยอะมากเลย <laughs> โอ้ย สวมแมสตลอดทางครับตอนนี้ ตอนนี้พี่โนบิตะมากินข้าวก่อนคลายร้อนก่อน คลายร้อนให้ได้ก่อนเลยสำคัญอากาศ ไม่ใช่สิกินข้าวก่อน เดี๋ยวรอพี่ชายก่อนนะครับหลงแล้วตอนนี้อ่ะเจอเจอพี่สาวแล้วครับ พี่สาวพี่อยู่นู่น อ่าโอเคเดี๋ยวกินข้าวกันแค่นี้แหละครับ อ่านี่ก็คือบรรยากาศล่องแพ <laughs> ไม่ใช่ล่องแพเนาะบรรยากาศการเล่นน้ำที่พัทยาน้อยนะครับเขื่อนสิรินธร อากาศร้อนแบบนี้พี่โนบิตะก็ อยากให้ชวนมานะครับอยากให้ชวนมามากๆฝั่งนู้นน่ะจะเป็นเรือสปีดโบ๊ทนะครับไม่รู้ว่าค่านั่งเท่าไหร่ พี่โนบิตะก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ ไม่เคยนั่งละจำไม่ได้เหมือนกันเคยนั่งอยู่นะครับ น้ำก็น่าเล่นอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่น่าเล่นนะ แต่โดยรวมแล้วก็ คิดว่าน่าเล่นอยู่ดี ตอนนี้พี่โนบิตะนะครับรออาหารมาถึงนะครับอาหารยังมาไม่ถึงเลย ถอดนาฬิกาไว้แล้วเดี๋ยวจมน้ำพังนะครับนาฬิกามันกันน้ำได้สูงสุดห้าสิบเมตรนะครับ ถามพี่สาวพี่สาวมันลึกมากนะ ถึงห้าสิบเลย อากาศแบบนี้อยากชวนมาเล่นกันมากนะครับ ลำโดมน้อยเนี่ยนะครับไหลมาจากอำเภอบุญทลิกนะครับน้ำมาจากทางอำเภอบุญทลิก นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำของเขื่อนสิรินธรเขื่อนสิรินธรเนี่ยถ้าออกจากถนนนี้ไปนะครับเหลืออีกสิบสามกิโลเมตรจะถึงนะครับ เหลืออีกสามสิบกว่ากิโลก็จะถึงวัดภูพร้าวนะครับไกลอยู่พอสมควรนะวัดภูพร้าวไกลสุดจริงๆก็ช่องเมกนะครับ อืม พี่ก็ต้องกินข้าวซะก่อนนะครับถ้าไม่กินข้าวก็จะไม่มีพลังนะครับ <laughs> ตอนนี้น้องซูเนโอะหน้าจ๋อยเลย หลานสาวกลัวน้ำ <laughs> อ่าเดี๋ยวรออาหารกันนะครับโน่นโน่นเห็นไหมสตรีทโบ๊ทนะครับน่าเล่นมากไหม เพื่อนๆก็คิดยังไงบ้างอ่ะเข้ามาบอกพี่โนบิตะด้วย พัทยาวงเล็บน้อยนะครับพี่จะไปชลบุรีจริงๆวันที่สิบห้านะครับ ห้าเมษายน เสร็จ นี่แหละเสร็จภารกิจ ร้านอาหารแวะชวนชิมนะครับร้านนี้ อ่าพี่กินข้าวก่อนนะครับบ๊ายบาย